Promlao
สัตว์ประหลาดที่เดินสองเท้าเหมือนมนุษย์ขนปกคลุมทั่วร่างกาย มีลักษณะคล้ายลิง หรือที่เรียกกันว่า Bigfoot ที่มีคนบันทึกภาพหรือวิดีโอไว้ได้ และเคยเป็นคลิปที่โด่งดังไปทั่วโลกในช่วงเวลาหนึ่ง ทั้งยังเป็นที่นิยมอย่างมากของคนในพื้นที่แถบนั้น Bigfoot หรือไอตีนโต เป็นสัตว์รูปร่างคล้ายลิงยักษ์ ซึ่งบางคนก็เชื่อว่า พวกมันมีอยู่ทั่วอเมริกาเหนือ และเช่นเดียวกันกับสัตว์ประหลาดที่ล็อกเนสหรือชูปาคาบรา ถึงขั้นที่ว่าเคยมีคนอ้างหลักฐานทางกายภาพที่บ่งบอกว่า Bigfoot มีอยู่จริง มันถูกพบในทวีปอเมริกาเหนือ สหรัฐอเมริกา และแคนาดา การพบเห็น Bigfoot ส่วนใหญ่เกิดขึ้นทางตะวันตกเฉียงเหนือของอเมริกา ซึ่งสัตว์ชนิดนี้เชื่อมโยงกับตำนานของชนพื้นเมืองอย่าง Sasquatch เป็นคำที่มีชื่อแปลตรงตัวว่าไอ้ตีนโต เป็นสิ่งมีชีวิตลึกลับที่เชื่อว่ามีรูปร่างคล้ายมนุษย์หรือเอฟและมีขนดกมาจากคำว่า
Saski.
ซึ่งเป็นคำจากภาษา
Halki Milam.
ที่ใช้โดยชาติกลุ่มแรกของซาลิชในบริติชโคลัมเบียทางตะวันตกเฉียงใต้ตามรายงานของ Oregon Encyclopedia ซึ่งแปลว่าคนป่าหรือคนขนดก เรื่องราวของลิงยักษ์ในตำนานถูกแฝงตัวอยู่ในวัฒนธรรมพื้นเมืองของอเมริกันส่วนใหญ่ ทั้งในยุโรปและเอเชีย เช่นในเนปาลเรียกเป็นภาษาพื้นเมืองว่าเยติ หรือมนุษย์หิมะ และในออสเตรเลีย Bigfoot เป็นที่รู้จักในชื่อโยวีแมน มีผู้เชี่ยวชาญด้านนิติวิทยาศาสตร์กล่าวว่า Bigfoot มีอยู่จริง เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปเมื่อหลายศตวรรษก่อน หลายคนตั้งสมมติฐานว่า Bigfoot นั้นอาจมีเชื้อสายของลิงในเอเชีย ที่พเนจรไปยังอเมริกาเหนือในช่วงยุคน้ำแข็ง พวกเขาเชื่อว่ามีมนุษย์วานรอย่างน้อย สองพัน ตัว ที่เดินตัวตรงเหมือนกับมนุษย์อยู่ในป่าของอเมริกาเหนือในปัจจุบันนี้ หลักฐานแรกๆที่บ่งบอกถึงการมีอยู่ของ Bigfoot เกิดขึ้นเมื่อปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยสิบเอ็ด ในเมืองจัสเปอร์ ประเทศแคนาดา โดยเดวิดทอมสัน เขาได้รับการขนานนามว่าเป็นนักภูมิศาสตร์ที่ดินภาคปฏิบัติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก เขาได้พบรอยเท้าบนหิมะ ซึ่งมีขนาดยาว สิบสี่ นิ้ว กว้าง แปด นิ้ว แต่อย่างไรก็ตาม ทอมสันตั้งข้อสังเกตรอยเท้าเหล่านี้ว่ามันเป็นเพียงแค่รอยเท้าของหมีกริซลี่แก่ตัวโตเท่านั้น และก็ยังมีหลักฐานที่เก่าแก่บ่งบอกถึงการมีอยู่ของ Bigfoot คือภาพเขียนสีบนผนังถ้ำในเขตสงวนอินเดียนแดงอยู่ทางตอนเหนือของลอสแอนเจลิส เป็นภาพของ Bigfoot ตัวผู้สูง แปด ฟุต และตัวเมียที่มี Bigfoot ตัวเล็กยืนอยู่ข้างๆสูง สี่ ฟุต ซึ่งภาพนี้ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าเป็นสัตว์ที่ผู้วาดได้พบเห็นและมีตัวตนอยู่จริง ไม่ใช่เป็นสัตว์ในจินตนาการ ในภาพยังบอกถึงสัดส่วนและความสูงของแต่ละตัวอีกด้วย Bigfoot ยังอยู่ในความเชื่อของชาวอินเดียนแดง แต่ละชนเผ่ายังมีความเชื่อที่แตกต่างกันออกไป บางก็เชื่อว่าเป็นจิตวิญญาณของผู้พิทักษ์ป่า และชาวอเมริกันพื้นเมืองเชื่อว่า Bigfoot เป็นสัตว์ที่ดุร้าย เมื่อเผชิญหน้ากับมันห้ามจ้องตา เพราะการจ้องตานั้นถือว่าเป็นการท้าทายว่าเราต้องการสู้กับมันนั่นเอง และในบางความเชื่อก็บอกว่ามันเป็นอสุรกาย ที่มักจะออกสะพายตะกร้าหวายไว้ที่หลัง และไล่จับเด็กๆเพื่อเอามาเป็นอาหารเย็นของพวกมัน และมีเรื่องเล่าบอกต่อกันมาว่า Bigfoot แท้จริงแล้วไม่ใช่สัตว์ แต่มันเป็นมนุษย์โบราณ เลือกที่จะไม่อยู่รวมกับมนุษย์ในยุคปัจจุบัน เพราะสิ่งที่มนุษย์ยุคปัจจุบันได้ทำเอาไว้ และนี่ก็เป็นเพียงแค่ความเชื่อของชนเผ่าอินเดียนแดงเท่านั้น ทั้งนี้ยังมีเรื่องราวของ Bigfoot ที่โด่งดังและน่าเหลือเชื่อที่สุด เกิดขึ้นในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ มีการพบเห็นอย่างจังถึง สาม ครั้งใหญ่ๆด้วยกัน ครั้งแรกโดยอัลเบิร์ต ออสมาน ชาวแคนาดา เขาอ้างว่าถูกครอบครัว Bigfoot ครอบครัวหนึ่ง จับตัวไปขังไว้ขณะที่เขาตั้งแคมป์ในป่าคนเดียว ก่อนที่ภายหลังเขาจะหนีออกมาได้ โดยการหลอกล่อให้มันกินใบยาสูบ และมันก็ได้ล้มป่วยลง ตามการเล่าเรื่องในหนังสือของนักมนุษยวิทยา เดวิด เดลิง เรื่อง Bigfoot Export An Anthropologist Examines America's Enduring Legend ผู้ที่อ้างว่าเจอมันกลุ่มที่สองคือนักขุดแร่ทองคำกลุ่มหนึ่ง พวกเขาอ้างว่ากำลังป้องกันกระท่อมจากมนุษย์วานรหลายตัวที่อยู่ตามช่องเขา ซึ่งต่อมาเรียกว่าเอฟแคนยอน ที่ด้านนอกของภูเขาไฟเซนต์เฮเลน เฟรดเบคหนึ่งในคนงานเหมืองถูกกล่าวหาว่ายิงใส่ซัสควอตในช่วงกลางวัน ซึ่งทำให้พี่น้องพวกมันต้องหาทางแก้แค้นในยามพลบค่ำ สิ่งมีชีวิตดังกล่าวได้ขว้างปาสิ่งของก้อนหินใส่ห้องพักของคนงานเหมือง ซึ่งเขารอดจากการถูกโจมตีในคืนนั้น เมื่อตะวันใกล้ขึ้น พวกซัสควอตก็ถอยกลับเข้าไปในป่า เป็นไปได้ว่าคนงานดังกล่าวยิงปืนขู่ใส่พวกมันเป็นหนึ่งนัด เบกกลับไปที่ที่เกิดเหตุพร้อมกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้ของสหรัฐอเมริกา หลังจากที่มีข่าวการโจมตี เจ้าหน้าที่ไม่สามารถหาศพของแซสควอตได้ และดูเหมือนว่าเจ้าหน้าที่ไม่ค่อยประทับใจกับก้อนหินขนาดใหญ่ และรอยเท้าขนาดยักษ์ในบริเวณใกล้เคียง หนังสือพิมพ์ท้องถิ่นรายงานในเวลานั้น ทางทหารพรานคิดว่าคนงานเป็นคนวางก้อนหินไว้ที่นั่นเอง และรอยเท้าขนาดใหญ่ถูกทำขึ้นมาด้วยฝีมือของมนุษย์ สถานที่ที่พบบิ๊กฟุตเป็นครั้งสุดท้ายในปีเดียวกันนั้น ยังคงเป็นแถบภูเขาไฟเซนต์เฮเลน แต่คราวนี้เป็นนักสำรวจแร่ พวกเขาถูกฝูงบิ๊กฟุตขว้างก้อนหินใส่กระท่อมที่พวกเขาพักแทบทั้งคืน เช่นเดียวกันกับนักขุดแร่ทองคำ และเมื่อพวกเขาตื่นเช้าขึ้นมา เขาก็แปลกใจที่พบรอยเท้าขนาดใหญ่รอบกระท่อมเต็มไปหมด และยังมีการพบเห็นอีกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด คนที่ได้พบเห็นคือพนักงานขับรถดันดิน เจอรี่ครู ของบริษัทตัดไม้ในฮัมโบลเคาน์ตี้รัฐแคลิฟอร์เนีย เขาพบชุดรอยเท้าคล้ายมนุษย์ขนาดใหญ่ประมาณ สิบหก นิ้ว จมลึกลงไปในโคลน และได้เล่าให้เพื่อนร่วมงานฟัง เพื่อนๆต่างก็บอกว่า เคยเห็นรอยเท้าคล้ายกับแบบนี้มาก่อนแล้ว และเล่าถึงเหตุการณ์แปลกๆด้วยว่าถังน้ำมันหนัก สองร้อย กิโลกรัม ถูกเคลื่อนย้ายอย่างผิดปกติ ซึ่งของหนักขนาดนี้คนปกตินั้นไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้แน่ๆ หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้พบเจอรอยเท้าลึกลับขนาดใหญ่อีกครั้งที่ใกล้เมืองบลัฟครีก จนพวกเขาคิดว่าใครมาเล่นตลกกับพวกเขาหรือเปล่า จากนั้นพวกคนตัดไม้เขาเลยได้ใช้คำว่า Bigfoot เพื่อกล่าวถึงรอยเท้าปริศนานี้ และได้ติดต่อนักข่าวแอนดรูว์ เจนโซลีจากหนังสือพิมพ์ Humboldt Times เจนโซลีสัมภาษณ์คนงานตัดไม้และเขียนบทความเกี่ยวกับรอยเท้าลึกลับ และพวกเขาได้ปรากฏบนหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ในวันที่ หก ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด เรื่องราวแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว เมื่อเจนโซลีเริ่มได้รับการติดต่อจากสื่อหลักรวมถึงนิวยอร์กไทม์และลอสแองเจลิสไทม์เป็นผลให้คำว่า Bigfoot กลายเป็นที่แพร่หลายเมื่ออ้างอิงถึงสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่ไม่มีใครรู้จักและทิ้งรอยเท้าขนาดมหึมาไว้ในแคลิฟอร์เนียตอนเหนือ การพบเห็นส่วนใหญ่นั้นเกิดขึ้นในภูมิภาคตะวันตกเฉียงเหนือของอเมริกา คือในวอชิงตัน ออริกอน แคลิฟอร์เนียตอนเหนือ และบริติชโคลัมเบีย นอกจากนั้นพื้นที่ที่โดดเด่นอื่นๆ ที่สามารถพบเห็นก็ได้แก่พื้นที่ชนบทของภูมิภาคเกรทเลกและทางตะวันตกเฉียงใต้ของสหรัฐอเมริกา ตามข้อมูลที่รวบรวมจากฐานข้อมูลการพบเห็นบิ๊กฟุตขององค์กรนักวิจัยภาคสนามของ Bigfoot บี เอฟ อาร์ โอ ในปี สองพันสิบเก้า ระบุว่าวอชิงตันมีรายงานการพบเห็นมากกว่า สองพัน ครั้ง แคลิฟอร์เนียมากกว่า หนึ่งพันหกร้อย ครั้ง เพนซิลเวเนียมากกว่า หนึ่งพันสามร้อย ครั้ง นิวยอร์กและโอเรกอนมากกว่า หนึ่งพัน ครั้ง และในเท็กซัสมีมากกว่า แปดร้อย ครั้ง จึงทำให้กลุ่มคนที่เชื่อว่าบิ๊กฟุตมีตัวตนอยู่จริงๆนั้น พยายามค้นหาหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์มากขึ้น เพื่อพิสูจน์การมีอยู่ของสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์ จิมมี่ ชิลคัตผู้ตรวจสอบจากกรมตำรวจในเท็กซัส เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านรอยนิ้วมือและรอยเท้า ได้วิเคราะห์ภาพพิมพ์บิ๊กฟุตกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ชิ้นที่เมลดัมศาสตราจารย์แห่งรัฐไอดาโฮเก็บไว้ในห้องปฏิบัติการ ชิลคัตกล่าวถึงรอยเท้าหนึ่งที่พบในวาลาวาลา รัฐวอชิงตัน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ทำให้เขาเชื่อว่าบิ๊กฟุตเป็นของจริง เขากล่าวว่ารูปแบบของรอยเท้าและพื้นผิวแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงจากสิ่งที่เคยเห็น และยังกล่าวอีกว่าแน่นอนว่าไม่ใช่มนุษย์และไม่ใช่สัตว์จำพวกไพรเมตจากที่ได้ตรวจสอบรอยพิมพ์ของเท้าซึ่งแตกต่างจากรอยพิมพ์ของมนุษย์ พื้นผิวของมันมีความหนาประมาณสองเท่าของคน ซึ่งแสดงว่าสัตว์ชนิดนี้มีผิวหนังหนาจริง แต่เรื่องราวของ Bigfoot นั้นถูกแบ่งออกเป็นสองฝั่ง คือคนที่เชื่อและก็ไม่เชื่อ เมื่อนักวานรวิทยา เจนกูดอร์เธอถูกถามถึงเรื่องการพบเจอกับ Bigfoot และได้ให้สัมภาษณ์เมื่อปี สองพันสอง ในรายการวิทยุสาธารณะแห่งชาติ Science Friday เธอพูดติดตลกว่า เอาล่ะ ตอนนี้คุณจะประหลาดใจเมื่อฉันบอกคุณว่า ฉันไม่แน่ใจว่ามีอยู่จริง เธอกล่าวเสริมภายหลังพร้อมหัวเราะเบาๆว่า ฉันเป็นคนโรแมนติก ฉันเลยอยากให้มันมีอยู่จริง และสุดท้ายคุณรู้ไหม ทำไมมันถึงไม่มีตัวตน ฉันตอบไม่ได้ และอาจจะไม่มีอยู่จริง แต่ฉันอยากให้มันมี นี่คือคำที่เขาให้สัมภาษณ์เมื่อตอนปี สองพันสอง และต่อมาในปี สองพันสิบสอง เธอก็ถูกถามอีกครั้ง โดย Huffington Post เธอบอกว่าฉันรู้สึกทึ่งและอยากที่จะให้พวกมันมีอยู่จริง และกล่าวเสริมอีกว่า แน่นอนว่ามันแปลกที่ไม่เคยมีหนัง หรือขนของ Bigfoot เลยแม้แต่ชิ้นเดียว แต่ฉันก็ได้อ่านเรื่องราวทั้งหมดแล้ว ตำนานของสิ่งมีชีวิตคล้ายมนุษย์ในป่า มันเก่าแก่พอๆกับประวัติศาสตร์ของมนุษย์และแผ่ขยายไปทั่วโลก แม้ว่าชื่อและรายละเอียดอื่นๆ จะแตกต่างกันออกไป แต่ลักษณะทั่วไปของสัตว์เหล่านี้ที่เหมือนกันคือ มีสองเท้าขนาดมหึมา ร่างกายมีขนปกคลุมนั่นเอง นักบรรพชีวินวิทยาและนักเขียน ดาร์เรน ไนส์ กล่าวในบทความปี สองพันสิบหก Scientific American ว่าหาก Bigfoot มีอยู่จริง ก็จะมีหลักฐานมากมายที่ไม่สามารถหาได้จากทุกที่ในปัจจุบัน ทำให้การมีอยู่ของสิ่งมีชีวิตดังกล่าวไม่น่าเป็นไปได้อย่างยิ่ง มีคำกล่าวจาก Joshua Bluebush ผู้เขียน Bigfoot The Life and Time of a Legend บอกว่ามีตำนานคนป่ามากมายจากทั่วทุกมุมโลก และทางตะวันตกของแคนาดา Style First Nation มี Saski ซึ่งเป็นที่มาของคำว่า Sasquatch นั่นเอง อย่างไรก็ตามแนวคิดสมัยใหม่ของสหรัฐอเมริกาเกี่ยวกับ Bigfoot สามารถโยงไปถึงเรื่องราวของ Humboldt Time ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด แต่ในความเป็นจริงแล้ว ครอบครัวของเรย์ วอลเลซเพื่อนร่วมงานของครูที่เสียชีวิตออกมาสารภาพในปี สองพันสอง ว่า ความจริงแล้วพ่อของพวกเขาแอบสร้างรอยเท้าขนาดใหญ่โดยไม้แกะสลักและเป็นผู้รับผิดชอบรอยเท้านั้น แม้จะไม่มีคำกล่าวของครอบครัววอลเลซแต่วิลโลว์ครีกและฮัมโบลเคาน์ตี้ถูกพิจารณาโดยบางคนว่าเป็นเมืองหลวงบิ๊กฟุตของโลก แต่ทางนี้ก็ยังมีหลักฐานครั้งสำคัญที่มีคนบันทึกภาพไว้ได้ และยังเคยเป็นคลิปที่โด่งดังอย่างมาก วิดีโอนี้ถูกบันทึกไว้เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยโรเจอร์ แพทเทอร์สัน และบ๊อบกิมลิน พวกเขาได้เข้าไปในป่าเพื่อค้นหาบิ๊กฟุตใกล้กับจุดที่วอลเลซพบรอยเท้าในบับครีกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด เขาได้ใช้กล้องขนาด สิบหก มิลลิเมตร บันทึกวิดีโอความยาวราวๆหนึ่งนาที ที่แสดงให้เห็นภาพสัตว์ขนาดใหญ่ตัวหนึ่ง ร่างกายคล้ายมนุษย์กำลังเดินผ่านทุ่งโล่งใกล้กับบับครีก แคลิฟอร์เนีย ซึ่งมีลักษณะคล้ายตัวเมีย และภายหลังถูกตั้งชื่อให้ว่าแพตตี้ สัตว์ตัวนั้นหันตัวกลับมาเพียงเล็กน้อย และเหมือนกับมองกลับมายังทั้งคู่ กิมลินมองมันจากด้านหลัง โดยมีต้นไม้บังขวางอยู่ แพทเทอร์สันจึงย้ายที่ยืนเพื่อจะได้ภาพที่ดีขึ้น และขอให้กิมลินระวังให้เขา เขาจึงหยิบปืนไรเฟิลออกมาเพื่อคอยระวัง แต่สัตว์ประหลาดตัวนั้นก็เดินจากไปในป่าทึบ ทั้งคู่ตามมันไปอีกหนึ่งไมล์ พบแค่รอยเท้าของมันเพียงเท่านั้น พวกเขาคิดว่ามันน่าจะหนักประมาณ สามร้อยห้าสิบ ปอนด์ ในการตรวจสอบภายหลังโดยเครื่องวัดรอยพิมพ์คาดว่าสัตว์ตัวนี้น่าจะหนักถึง เจ็ดร้อย ปอนด์ หรือหลายเท่าที่กิมลินคิดไว้ เจฟฟรีย์ เมลดัม ศาสตราจารย์ด้านกายวิภาคศาสตร์และมนุษยวิทยาที่มหาวิทยาลัยแห่งรัฐไอดาโฮ และผู้เขียน Sasquatch Legend Meets Science เป็นหนึ่งในนักวิทยาศาสตร์ไม่กี่คนที่เปิดเผยต่อสาธารณชน เมลดัมพูดถึงวิดีโอของแพทเทอร์สันและกิมลิน ว่าเขาไม่เพียงแต่เชื่อว่าวิดีโอนี้เป็นเรื่องจริง แต่ยังเชื่อว่าเรื่องนี้มีความน่าเชื่อถือมากขึ้นเมื่อเวลาผ่านไปวิดีโอที่บันทึกภาพของสิ่งมีชีวิตตัวนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์ในทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ว่าเหมือนมนุษย์เกินไป แต่เมลดัมโต้แย้งว่าการค้นพบทางวิทยาศาสตร์ที่ตามมานั้น เช่นลูซี่ บรรพบุรุษมนุษย์อายุ สามจุดสอง ล้านปีที่สูญพันธุ์ เผยให้เห็นว่าลูซี่ที่มีลักษณะคล้ายลิงนั้นก็เดินตัวตรงเหมือนมนุษย์เช่นกัน เมลดัมได้ตั้งข้อสังเกตว่าลักษณะทางกายวิภาคที่มองเห็นได้ในวิดีโอนั้น สัดส่วนและใบหน้าตรงกับมนุษย์ยุคแรกเช่น Paranthropus boisei ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่มีชีวิตอยู่เมื่อประมาณ สองจุดสาม ล้านปี ถึง หนึ่งจุดสอง ล้านปีก่อน ตามรายงานของ Smithsonian Nation Museum of Natural History ขนาดของสิ่งมีชีวิตในคลิปนั้นคาดว่าจะสูงระหว่าง หก ฟุตถึง เจ็ด ฟุต หรือประมาณ หนึ่งจุดแปด ถึง สองจุดหนึ่ง เมตรเลยทีเดียว และมีการกล่าวถึงวิดีโอของแพทเทอร์สันที่ถ่ายไว้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด เกิดเป็นข้อถกเถียงมากมาย บางก็ว่าเป็นเรื่องหลอกลวง โดยให้คนที่มีรูปร่างสูงใหญ่สวมชุดที่มีขนเหมือนลิง คนที่ได้ดูส่วนใหญ่ก็ยังคงเคลือบแคลงอยู่ว่าทางภาพที่บันทึกได้นั้นเป็นของจริงหรือไม่ ซึ่งก็มีทั้งคนที่เชื่อและก็ไม่เชื่อ เช่นเดียวกับภาพถ่ายต่างๆของบิ๊กฟุตที่มีผู้บันทึกไว้ในภายหลังมากมายนั่นเอง จนกระทั่งมีชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าฟิลิป มอริสได้ให้สัมภาษณ์ทางวิทยุชาร์ลอตในปี สองพันสอง เขาได้ขายชุดกอริลลาหนึ่งชุดให้กับโรเจอร์แพทเทอร์สัน ซึ่งใช้มันในวิดีโอ ที่เขาถ่ายติดบิ๊กฟุตจอมหลอกลวงอันโด่งดังของเขาเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมของปีนั้น มอริสแจ้งว่าชุดของเขาถูกสร้างขึ้นเป็น หก ชิ้น ได้แก่ ส่วนหัว ลำตัวที่ทำจากขนสัตว์ปลอม มีซิปด้านข้างพร้อมแขนและขา มือ ถุงมือ และเท้าที่ทำจากยาง แพทเทอร์สันเห็นโฆษณาชุดกอริลลาของมอริสในนิตยสาร Amusement Business มอริสกล่าว
ซึ่งฉันได้พูดคุยด้วยหลายครั้ง และเป็นผู้บรรยายในหัวข้อที่ฉันเข้าร่วมในการประชุมสมาคมนักมายากลอเมริกันในบัฟฟาโลเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ปี สองพันเก้า
บ๊อบฮิโรมินัสเป็นคนที่สวมชุดบิ๊กฟุตในวิดีโอของแพทเทอร์สัน อธิบายว่าสูทดังกล่าวค่อนข้างแตกต่างจากของมอริสและมีกลิ่นเหมือนหนังม้ามอริสตั้งข้อสังเกตว่าชุดของเขาโดนดัดแปลงจากเดิม หน้ากากถูกเปลี่ยนใช้เป็นหนังหรือหนังม้า หน้าอกถูกยัดไส้เพิ่มทำให้มันดูใหญ่ การดัดแปลงครั้งนี้เปลี่ยนจากชุดกอริลลาให้เป็นชุดบิ๊กฟุตที่น่าเชื่อถือมากขึ้น บ๊อบสรุปได้ว่ามอริสนั้นเป็นคนสร้างชุดจริงๆ ครอบครัวและเพื่อนของบ๊อบเห็นชุดนี้ในท้ายรถแม่ของบ๊อบในปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด แพทเทอร์สันยังถูกแฉอีกว่ามีนิสัยชอบหลอกลวงผู้คน มอริสกล่าวว่าแพทเทอร์สันพยายามให้เขาส่งชุดให้ก่อน ถ้าหากไม่พอใจก็สามารถคืนเงินได้ แต่มอริสต้องการให้เขาจ่ายเงินมาก่อนล่วงหน้า จากนั้นแพทเทอร์สันจึงส่งธนาณัติมาให้ เมื่อเขาได้รับชุดจากมอริสได้สำเร็จแล้ว โรเจอร์แพทเทอร์สันก็ได้สร้างเหตุการณ์หลอกลวงที่โด่งดังเป็นอย่างมากในศตวรรษที่ ยี่สิบ บ๊อบได้ให้สัมภาษณ์ในรายการแพ็กทีวีและเขาได้เข้าเครื่องจับเท็จในรายการเพื่อพิสูจน์ว่าเขาเป็นคนที่สวมชุดจริงๆหรือไม่ ผลออกมาคือเขาเป็นคนในชุดสูทจริงๆ และกล่าวถึงเหตุการณ์ทั้งหมดที่โรเจอร์แพทเทอร์สันจ้างเขาให้สวมชุดบิ๊กฟุตเพื่อเดินผ่านกล้องในวิดีโอของเขานั้น โดยแพทเทอร์สันให้ค่าจ้าง หนึ่งพัน ดอลลาร์ตามสัญญา แต่แพทเทอร์สันกลับเบี้ยวที่จะไม่จ่ายค่าตัวให้เขาทำให้เขารู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมาก เขาจึงออกมาแฉเรื่องราวทั้งหมดของแพทเทอร์สันในรายการแพ็กทีวีเกี่ยวกับเรื่องราวบิ๊กฟุตจอมลวงโลกของเขาในตอนนั้น ถึงแม้จะมีการพบเห็นและหลักฐานมากมาย แต่ทั้งหมดก็ไม่มีน้ำหนักพอที่จะทำให้มันกลายเป็นเรื่องที่น่าเชื่อถือ การที่ได้พบเห็นบิ๊กฟุตในหลายๆพื้นที่ของอเมริกาเหนือนั้น มันค่อนข้างที่จะย้อนแย้งกับความเป็นจริงที่ว่า มีการพบเห็นมากมาย แต่กลับไม่มีใครสามารถหาหลักฐานที่แน่ชัดเกี่ยวกับบิ๊กฟุตได้เลย หลักฐานที่เคยพบในอดีตถูกพิสูจน์ว่าเป็นการ make ขึ้นมาจากฝีมือของมนุษย์ทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นรอยเท้าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ที่ครูซพบรอยเท้าขนาดใหญ่ในไซต์งานก่อสร้างที่ make ขึ้นมาจากฝีมือของมนุษย์และสร้างสถานการณ์ให้ดูว่าสัตว์ตัวนี้มีตัวตนจริงๆ หรือวิดีโอสุดโด่งดังของแพทเทอร์สันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ได้จ้างให้คนมาสวมใส่ชุดบิ๊กฟุตจนในตอนหลังก็โดนแฉเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดว่าคือฝีมือของมนุษย์และบิ๊กฟุตก็เป็นเรื่องที่หลอกลวงทั้งเพ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นวิดีโอของกิมลินกับแพทเทอร์สันก็ได้เปลี่ยนตำนานท้องถิ่นให้กลายเป็นสัญลักษณ์ระดับโลกและมันจะยังคงอยู่ต่อไปอีกนาน เพราะมันเตือนให้คนตระหนักว่าเรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์มหัศจรรย์ที่จุดประกายจินตนาการตั้งแต่บิ๊กฟุตไปจนถึงสัตว์ประหลาดแห่งล็อกเนสนางเงือกไปจนถึงคราเคนอาจจะต้องใช้เวลาหลายสิบปีในการค้นหาความจริงและเมื่อถึงเวลานั้นเรื่องราวต่างๆที่เราเคยได้รับรู้นั้นก็อาจจะหลงเหลือเป็นเพียงแค่ความทรงจำในวันใดวันหนึ่งก็เป็นได้